อ่าสักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอซผู้ติดตามนะครับชมคลิปบ่คอนฟาลุยืัอนี้ก็จิได้หาเครื่องขึ้นป้ายแลวพี่น้องเลยเครื่องของหอกก็เกมแล้วแล้วเลยนี่เป็ดกระเป๋าเป็นซูปก็ว่าจะไปแล้วกับพอดีเกมเครื่องแล้วว่าจะไปขึ้นป้าพอดีเขามาเพราะเขาวารถปั้นต๊โคอู้พี่น้องเลยวันนี้ก็จะได้เอารถปั้นขึ้นจีก่อน รับติดตามช่วงำกันพี่น้องเลยว่ามันตกแบบเร็วแบบเร็วเยนะตัวน,นี้เขาก็พร้อมไปละตอนนี้ก็ไปเรือบจะหมดละพี่น้องเลยประมาณ10กิโลเลยละอันนี้ตามไปเพิ่งเลย

ยหมหาไม้มาลงกูน่ะไอม้ใหญ่ๆมานะงนขึ้นขึ้นอ่ะเตะคื้ก็คือมาเห็ด่าน่นนนตมัดม้กเออกก่อนตกแปงงนละเนาะไม้ยัดเอาเนี่ยมันมันายตาไม้นะมารถปั่นทุกคนไปีนนะเาบนได้ไหมมีตู้ตาไม้ะมันบินรถนังตกโขอวยทุกคน โอ้โหมาโชว์เ oh. ด oh. oh ็กตนี Amen> ่เลยไปพิชชาโดพดโคมองเอาเนาะหิวย่างอกล้งกหิวเฮ้ยยับเด้อ alo มันตกอยู่เด้อพี่ nó, ก็มันตกอยู่ bút สิเสร็จเลย nó, อันมันตกก็คืน này chứ đâu.

ไม่ไม่อย่พลตีนี้เว้ยว่าเครื่องตีก็ไม่ดูดีแต่มาตีนี้ว่าพลาดอแเาจะเไรเดมันมีนคร เอาซุปกระรดไปได้ทำไมสีนิ่งอ่ะปวยจวิจิมนยไม่สีนิง่ะนุดแล้วพลาดกระรูไปตูดไปเฉยคือได้ชนิดไมาใ่แม่แมาแม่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 กม่แม่แม่นี่แ่่่ วันน <c ười> ี <c ười> ้ทรีห้องกนี่ทานล้วล่ะโอยนี่มาที่ห้องั่ขึ้นมะชั่ววูบเเอ้าเอาไม้มอนนะไม้มุนงอยตี้ล่ะตีุ้บไปตรงนี้ไมนี่กระยางหลยหะกากครยอกานี้้อง่ไม่อเ้ม่ไ่่่ไโ่เไมออ้เ่่้ไมไ

เองตีนล้ไม้หุ้ม่น้่อแล้วเน่ยยกใ้มัไหลลแล้วจองเลยนั่นไม่ตีนอ้ยังคลานไมจื้อยกไปดูดไปดูดไปแล้วคร่เขาจับห่ไก็จะยกตีรถ่แย่ลานี่จะเจอมาพี่มานี่ไมเง้านทเงไ้ไม่ขพานไมมาได้ไลโก้ตง

งัดเขาจะนีเพื่อนนะาเขาใช้คานนี่งางัดใช้คานนี่แล้วบอกม่ไมลองจะนี่ใช้ตีนแล้นี่ยกชนดันนี้นไม่นะเขาคอยเอาคืนแค่น้อยน่อยแครนับงัดงงานพดเอปงันนี่มันกับอันนี้ทะลุันนัดนีไปมองงิเดียวตูดไปเลยเหรอไปเชิญกูนะจะาวิธีเ่องาน่ล้จาคุณ มีตีนีวิบบเอาตีนี่มันานี่ะเขาก็เชียมมันี่ละเขาเง้ยม่ของี่ะข้ามเี้ยว้มเยากินขามันเยแล้วคนนั้นมาู่นเอนมาม่เอา่้เยอะได้ได้ไอ้มีข้านมันเป๊ะอยู่นี้ ขาดเกี je look, je ่ยวกูก็ตายมันขาดเออยวันจะเป็ตูดพุนน่นนี่นะตีนี่อกนะตูดเอามันหอมีแเอาแ่แ้ะเอาแย่เพี้หาออกแขนเราเมือัเอาแย่เพี้หาออกมันงอขึ้นงอนเนี่ฮะงอใหญ่งอห่ก็ย่งอะเล็กมันขาทางตีนมันอยู่อเลยนี่ตีนี่นีขึ้นมีขึ้นห่ตีน่อกเล็กทับงออยู่นงานงานตีนตุ้ยเล็กมันแทงตีนอยู่

ด uh, นี e the ่นะเยตจดกได้นูแล้ที่ดนี่มาปั๊บเอ๋อตีเก็ไนอง่งะอเรากดตีนะเคยอ๋อรถตีมัน ามาีลยวมาขั้นเองมาอะไรขึ้นด้วเ <c oughs> รียบร้อยไปชุกพู้เลยนไปนี่น่ชุกอเลย

ไปได้มันตกนะนี่เนาะคนคนช้ำอวุธนล้นเลยคนเพื่อไรทำไมล่ะเด้อ เอที่กป็นได้แล้วกันทีไจับก่อนพี่น้องบ้านี่จับไปไปงล่ะกป่าเ่อหาอยู่อาะกินเก้าับเคยเฮากได้มาฮอเทิรแล้วทุกคนเลยเก็บเครื่องเก็บของแล้วแล้วก จะได้เดินทางเลยวันนี้ แข้งเปกัไปน้ำ รถรถพลอยขึ้นืดคืดคืดได้ไหมคืดท่องน,น,น,นี่กะได้ชิงเท้าบาทุนสิครับพี่น้องเลยทนเพิ่ยังหาเฟืงอยู่คุกเห็นแป๊บๆจ๊กันนี่เพิ่นเพิ่งกะอยู่คุณละเหินเหมนกันเลยตาเป็นมากกว่าจะไหมสาไยนี่กะจะได้แวะเติมน้ำมันอยู่ฮันเน่แลว้วก็แวะชดเอาเชียงรายพร้อมพี่น้องเลยวอาพุน่นหรือไปน้ำหรือบอ่อได้มาเชียงรายกันเลยนนี้มาทุน,นกันจะตลกมากเลยนะว่ย เทิงได้จ้ะเถิงมือเลอโหน้าผูหน้า้น้งามสวัสดีไปอ้อคำคำน่พี่น้องเอยันนี้ธาาตานี่ชื่อ่านได้่ป้องธาาคนคนนวันนี้อ้อมืดตีว่าอ้อตามย่ำมาลุยมันกระทาไปลุนพี่น้องเอยส่นพนเอ่านมาหว่าพี่น้องเอยวันนี้มาหอดอากาศจได้ออเดินทางเลยได้ันี้

นี <ç> oland, ่นาเพื่น่ะจอดจอดเติมน้ำมันก่อนพี่น้องัยน้ำมันเลิตรน้ำมันสลิตรขวานขวานน้ำมันเาไปเมื่อวานนี่ก็เติมอยู่บนเครื่องเฮืองเ่เ่อ่นเครอเ่เเือง่อ่อ่เร่เค่เครเรองร่ องตัวนี่ขึ้นก่อนพี่น้องไปไหมเมื่อได้เมื่อกี้ได้ไดขึ้นนี่โอ้ประครบเดียวใช่เลยไปรับไปรับเสียขาหนึ่งนี่อย่าไปน้ำยนูนก่อนสองลิตร เรียบร้อยหมดนี้พี่น้องเลยพอเปลี่ยนทาง็ต่อยปบ้านนี้กระายเลย หน้าเชียงไร่นี่ก็ได้ชวนเอาเชียงไร่ไปนําพี่น้องเลยนะมาแล้วเป็นจุดกี่เยอ,อยู่ฮันแคบหน้าเพื่อนนี่วันนี้เรากร็ชนเพื่อนขึ้นเพื่อนเอาเอาไปเอาเคืองก่อนว่ะบุคคลก็กเลยทาเชียงไรอยู่นี่จะน้อยยังได้ขึ้นไปต่ออีกทุกคนเลยตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วตอนนี้ก็ได้หอดพุนก็น่าจะมืดครกเบึงองตอนนี้เชียงไร่เพื่อนก็ได้มาหอดแล้วพี่น้องเย้ยแบบน,นี้หุบผ้าหุบมอนมาได้ไหมเนาะ จับจูนเชิญนี่แหละพี่น้องเอ้ยจะได้เอาคนมานไปน้ำนี่คาดคนมานไม่ได้จะเทอเลยขึ้นเตลเทวนี่ต้องว้บงไปต้องเอาคนมานไปน้ำถึงไหนมาแล้วก็เฮาก็จะได้เดินทางเลยมันนี้ทุกคนเลยเพราะว่าตอนนี้มันกะห้าโมงแรงละสิบเกานมง หออนีกะชุมเฮากะได้เอาเพิ่งชิกกอนพี่น้องเอ้ยเอาเพิ่อเพชรที่นอนพอเพราะว่าเฮาน่มนี้มันหนาวได้เฮาป้าย่มหนาวแล้วเฮาต้องเอาเพิ่มาปูเวลานอนเฮอมมันยังอุ่นเนี่ยแต่ก่อนเราขึ้นสองคนไร้คือสองคนต้องเอาเชียงไร่ไปนำมันมานีนน่เอาในผานใหญ่ไปนี่แหละไปนำไปป่ามามาหนานเลยก็ต้องเอาในผานใหญ่ไปนำเที่ยวนี่ เชื่อมาเต็มๆเลยลานอนมันอุดเนี่ยมันดำหนาวใ่ไรได้เอ้ยบีดอกเพิ่อเชื่นดำเลยเอาพ่อมาหนิเอาเครื่องคืนมาหนิจักเพื่อเฮจักเครื่องแล้วพี่น้องเอ้ยเฮบาหนี้จะได้ข้ายเพื่อเชือเต็มชาำนี้ตอนนี้เอาเครื่องคืนแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่ลุยต่อก่อนมานี่ยไปไปขำเฮ้ยยูเลยไปแต่เช้าเลยรถปั่นต๊ะโคโคต๊ะโคนั่นปั่นเชล็ตุกที่สูก็ะดอบปั้นในเช้าต๊ะโคดึงนั่นไปเอาขึ้นเชื่อเข่าบ้านเราเชื่อนี่าใช่ได้ไรละบอสเสมาลเด็กฝรันไทยแค่ได้นองโดนตีลังโรด Cô cô sai vực luôn Cô sai vực mà. Cô sai vực nữa mà. Cô, mà. Cô, mà. Ừ, tay khổ ung luôn à. Quá đời. Tay nó tay ở đó. Hello, à. on con nha bò Tay của cao hay nó. Hả? Ủa lại với nó người mà đi. พอที่พักพกเราอย่างไทยเ็แบงนี้เพราะว่ามันมืดแล้วตอนนี้กรบเคอนเป็นคอนกับขับรถได้เพื่อเชียงรายเป็นเป็นเชียงรายเป่นแนวเทียวนี่ก็เลยบนจูบนเช่าเขาก็ได้เห็ดแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยจุดที่เขาพักนี่ก็คือห้อยโดดน้อยอยู่ห้อพักเพราะว่าเขาทีนอนแกมห้อยนี่เวลาก็บมะนาวห้องเขาก็ได้ยินเลยอยู่แปะห้อยเลยแต่บนเชียงรายไป็กระดังไปอยู่พอาะมนาว วันนี้บ่าคอนก็บชิได้จัดเพลิงนี่ปูชาติปูโวยชิกลอนมาเลยทุกคนเลยแล้วก็เอ็ดอันนี้แล้วแล้ก็ชิได้หากินข้าวข้าวกะตรางบทนเพิ่นได้ปลากระปองแน่มาต่างปรบทนเพิ่นก็มาข้าวไว้ก่อนพี่น้องเลยอย่าลืมมาข้าวมาน้ำแล้วแล้วก็ประเด็กกินข้าวกินน้ำเข้าวกินน้ำแล้วนี่ก็จะได้ไปหาการเคล็ดมะนาวเลยบ้นเป็นไปตักน้ำมาเมื่อกี้นี่ก็ได้ชีตัวเคล็ดมะนาวนะ

เราอนพี่น้องเลยอันกินก็ปลากระป๋องปลาทอดพันธุ์มาปลาทอดพนธุ์มาปลากระป๋องมนองนานเลยคลุกๆกลมกลิ่นอะไรพร้อมรักมีนู่นอันกินไม่นีก้ก็ได้ปลากระป๋องมาเมื่อแรกยังดีได้ปลากระป๋องปลาทนเพันธุ มาบัดนี้พี่น้องเลยมากินข้าวแรงน้ำกันก่อนของยู่ของกินเขากา็ปลากระป๋องงี่ละได้ทุ่งได้บ่เชียงรายได้ทุ่งอีบ่เชียงรายไปได้ทุ่งไปนองเลยทำทุ่ก็ไม่มีประเด็นนี่ได้ประรเด็นใช่ลึเป่าที่บอกอ

แทกมีถือมาอีกโอ้โมมากับเจอรเนาะอ่ะมามพี่น้องเข้ากับมีถอมาเข้าเยน็นมาห้ำ ไฮยหอมเลยกินเ้ากินน้ำยาแล้วก็ผัดเดียวมาต้มน้ำกินกาแฟทุก่อนพี่น้องเลยต้ม<ด>น้ำกินกาแฟยาแล้วก็จีได้ผัดเดียวไปการเคลืามานมะนาวมะนาวแห้งก็ละผัดเดียวพิงไฟจุกคนพิงไฟนี่ก็อ้อนยะเดออนาวหรือโนี่

กาแฟผีไฟอุ่นแล้วก็ใชได้เอาไปหาการเคล็ดะนาวก่อนพี่น้องไอ้บ้านนี้ฟังเสียงมันห้องปอกแป๊กปอกแป๊กเสียงนี่ห้องขนาดลดตัวนี้นะอ,อืออือไอเสียงฮือให้เตกห้องอะไรตัวเลยตัวนี้เขาก็ได้ลายตัวนี่เจ้ะนาห้องการต่ออีกตัวเลย กูละการจุดแจ้งเคลียรมะนาวตอนนี้ก็เขลียรมะนาวฮ่องกงอยู่พี่น้องเลยแต่มันมีไว้ละมันหนาวก็ได้มาก็าไฟพีงใช่ก่อน,นต่างเชียงไล่เป็นดังเวลาไฟก็ได้แต่ยังไม่ทันลึกอยู่ <c oughs> ไรหนาวปะก็ <c oughs> ไฟพีงอยู่บนต้นเพิ่นก็โคบบนเสียงโคมเพลแล้วก็เมื่อเอาโคมตะบอนพวกนี้บนต้นย่างมืออยู่บนต้นเพิ่น มันควายเชียงไรกะผิงไข่ท่าจะน้อยยังโลกเอาอีทุกคนเลยตามันโค้มเดียวเชียก่อนตอนนี้เ้าหนาวแห้งก็ละละผิงไข่เชียก่อนนี่ของล่างอยู่ทุกคนอ่ะเลยนะฮือๆอีกแล้วอ่ออีกอีกยาวมันหนาวห้าวกะทีว่าได้ลายเติมได้ทุกคนเลยครับสรุปแล้วก็ได้ลายเติม่อจะไปการต่อเอกะมันมีไวแล้วพี่น้องเอ้ย หนาวแห้งอเลยโรคน้ำก็ไม่ได้พีงไฟอุ่นแล้วก็ได้อ้อแต่ตะไฟไม่ได้เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่นี้ก่อนพี่น้องเอ้ยขอตัวพักผ่อนเจก่อนก็ขอขอบกับใจร้ายที่เข้ามาติดตามแล้คกับชมพบกันใหม่ในลคลิปหน้าพี่น้องหรือว่ามืออื้นเช้าพบกัน